ต้อนรับเช้านี้ด้วยข่าวสุดสลดค่ะ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมามีเหตุบุกยิงกัน เป็นเหตุมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 3 ราย ที่บ้านยอดห้วยแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เบื้องต้นทราบข้อมูลมาว่า ผู้ตายเป็นสองผัวเมียเจ้าของไร่ข้าวโพด ชื่อนายรวย พรหมเมือง และนางแสนโตสรเดช
ก็คือตอนเช้าอ่ะปกติพ่อก็จะเปิดวิทยุฟัง เป็นข่าวพอดีก็ข่าวก็บอกว่าเกิดการฆาตกรรม3 ศพ เขาก็บอกชื่อเลยบอกฮิ มันป้าเรานี่อะไรเงี้ยพ่อก็บอก
เหรอ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ยังเด็กอยู่เนาะยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพ่อต้องไป แล้วก็หายไปหลายวันอยู่เหมือนกัน กลับมาก็มี สมปอง แล้วก็มีน้องน้ำผึ้ง มาอุ้มน้ำผึ้งแล้วก็จูงแขนสมปอง
ตอนนั้นในบ้านมีกันกี่คนครับที่บ้านที่โคกเจริญ
ก็มีพ่อเวิร์นมีแม่ลำดวน
เป็นผัวเมียกัน
ใช่
ครับผม
ก็ มีพี่ชายผม
มีพี่ชายของพี่
ใช่ มีพี่ชายผมแล้วก็มีพี่สาวพี่แจ๋ว
มีพี่สาว
แล้วก็มีผม
มีพี่
แล้วก็มีสมปอง
อ๋อลูกมี3คน
ใช่ครับ
ลูกของพ่อเวิร์นมี3คนอ่ะฮะแล้วก็มีสมปอง
ใช่ แล้วก็มีน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นั่นนานไหมครับผม
ก็นานครับนานจนว่าผมอยู่ป.5 ก็ย้ายมาโคราช
เขาได้ถามถึงเบื้องหลังเขาไหมว่าเขามายังไงเขาอะไรยังไงอะไรเงี้ยพี่น้องได้คุยกันไหมครับ
เขา ไม่เคยถาม
หรอ
เขาไม่เคยถาม
ก็ไม่มีชาวบ้านพูดว่ามึงไม่ใช่ลูกบ้านนี้ มีไหม
มีแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ไม่เห็นสนใจอะไร
หรอชาวบ้านเขาพูดว่าอะไร
ใช่ครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่ลูกพ่อเวิร์นนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ แต่ว่าพอโตขึ้นพอใหญ่ขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขาจะสมองไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่คือหมายถึง
พัฒนาการช้า
พัฒนาการช้าใช่ครับตอนที่พ่อจะเอาเข้าโรงเรียน
อือฮึ
แล้วทีเนี้ย
ก็อ๋อ
มันเข้าไม่ได้ เพราะเราไม่มีอะไรเลย ทีนี้พ่อก็พยายามที่จะเอาใบเกิดเนี่ยไปทำเพื่อจะให้เข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้าน แต่เผอิญใบเกิดอ่ะมันไม่ใช่ เราเป็นพ่อเป็นแม่เขา มันมีชื่อพ่อแม่เขาอยู่สุดท้ายก็ไม่ได้
ปาฏิหา ริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า